คลิปนี้จะมาเสนอ แนวทางการซ่อมนะครับ สำหรับ อาการของรถ ที่มี อาการหัวเทียนดำ หัวเทียนดำมีเขม่า คือพูดง่ายๆว่า ส่วนผสม มันหนานั่นเองนะครับส่วนผสมมันหนาในที่นี้คือ มีน้ำมันมากกว่า อากาศ เมื่อส่วนผสมมันหนาแล้วการเผาไหม้นะครับ การเผาไหม้เนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม คือเผาไหม้ไม่หมดนี่แหละ จะออกมา ทั้งกลิ่นที่ท่อไอเสีย จะฟ้องที่เขี้ยวหัวเทียน วันนี้จะมาเสนออย่างหนึ่งนะครับที่มี ส่วน ที่ทำให้มันเป็นอาการนี้น้ำมันหนาเนี่ย คือนอกจากชุดคาบูแล้ว คือตัดเรื่องคาบูออกไปเลยนะ คือเฉพาะในตัวคาบูเนี่ย จะมีอยู่ สองสาม จุด ที่ทำให้เกิดอาการนี้ได้ กรองอากาศตัน ก็เกี่ยวนะครับ คาบูเนี่ยมี ที่ตัวมันน่ะนั่นก็หลายจุดนะครับ แต่วันนี้จะเน้นแค่ ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ คือ ก๊อกสุญญากาศ ถามว่าก๊อกสุญญากาศมันเกี่ยวอะไรทำไมมันถึง ทำให้ส่วนผสมหนาได้นะครับ โดยหลักการทำงานของมันเนี่ย สายเส้นนี้นะครับจะมาจากถังน้ำมัน สายเส้นนี้ก็คือจ่าย ไปหาคาบูนะครับ การทำงานของมันจะอาศัยแรงดูดจากท่อไอดีนะครับเนี่ย แรงดูดก็คือสุญญากาศนั่นแหละ จากท่อไอดี มาดูดทำให้ กลไกด้านในนะครับผ้าปั๊มเปิด เปิดวาล์วให้น้ำมันไหลมา อันนี้ในปกติจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้า มันเสีย อ่ามันเสียไม่ว่าจะเป็นผ้าปั๊มทะลุ หรือ เหตุใดเหตุหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเจอผ้าปั๊มมันทะลุนะครับด้านในจะมีผ้าปั๊มอยู่สีดำๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบาง รุ่นที่ติดตั้งมามันสามารถถอดได้ บางรุ่นถอดไม่ได้นะครับเอออย่างเนี้ยปิด หมดเลยบางรุ่นมันถอดได้นะครับพวกยามาฮ่าเนี่ยถอดได้เราจะเห็นกลไกข้างในของมันใครอยากรู้ไปถอดได้นะครับ พวกฟีโน่นะครับ ทีนี้โดยปกติอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ น้ำมันจะต้องเข้าด้านนี้ด้านเดียว คาบูก็จ่ายไปนะครับ แต่ในบางคันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ใสๆเนี่ย ที่ผมเอานิ้วกระดิกนะครับ ใสๆที่มันเต้นอยู่ด้านในเนี่ยคือน้ำมันนะครับ เนี่ยคือน้ำมัน ก็คือเริ่มมีอาการ รั่วแล้วนะครับ โดยปกติก๊อกที่ดี จะต้องไม่มี น้ำมันซึมน้ำมันรั่วออกมาที่ สายดูดตัวนี้นะครับ แต่คันนี้มีนะครับ คือผิดปกตินั่นเอง ถ้ามีน้อยๆ ถ้ามีน้อยนะครับ ยังติดอยู่ สตาร์ทติดขี่ได้อยู่ แต่รอบเดินเบา ระหว่างเครื่องร้อนและเครื่องเย็นนั้นจะไม่นิ่งนะครับ เครื่องเย็นจะติดง่าย แต่เครื่องร้อนจะมีอาการ น้ำมันหนาขึ้นมาทันทีคือ รอบเดินเบา จะต่ำลง แต่ถ้าคันไหนรั่วแรงๆเนี่ย ก็คือ ไหลเข้าไป ในท่อไอดีด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ จ่ายมาจากคาบูด้วยส่วนหนึ่ง มันจะทำให้น้ำมันเนี่ยหนามาก อ่า บางคันมีสะอึกมีสะดุดด้วย ในบางย่านคันเร่งนะครับ ก็ส่งผลทำให้หัวเทียนบอด หัวเทียนดำไว สะอึก เดินเบาได้แบบ บางครั้งก็เร่ง บางครั้งก็รอบต่ำนะครับ ก็คือเดินเบาเนี่ยไม่ไม่เสถียรนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมันส่วนเกินเนี่ยเข้ามา เข้ามาด้วยนะครับ จุดนี้ อาจจะสงสัยนะครับ แก้ไขยังไงไม่ต้องคิดมากครับ ก็แค่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมันออกเน้นใช้ของแท้นะครับ เพราะของเทียมเนี่ย ในบางรุ่นบางยี่ห้อ การดูดมันไม่เหมือนเดิม คือสปริงด้านในแข็งผ้าปั๊มด้านใน แข็ง พูดง่ายๆเหมือนเราดูดปกติเครื่องมันดูดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของเทียมบางตัวเนี่ย มันดูดไม่ไปนะครับ น้ำมันอาจจะลงน้อยกว่าเดิม แล้วรอบสูงจะ ไม่พอกิน อ่า ส่วนหนึ่ง ที่เจอบ่อยก็คือ ท่อทางนะครับ บางทีดูดไหลจริง แต่ท่อทางมันเล็กนะครับ ทางเข้าเล็ก ทางออกเล็ก ก็ทำให้น้ำมันไม่พอเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทางให้ว่า จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็น ปัญหาเรื้อรังของหลายๆคันที่เจอนะครับ แต่จริงๆเนี่ยอาการนี้นะครับ ต่อให้เครื่องไม่หลวมก็หัวเทียนบอดหัวเทียนดำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั่วจากก๊อกดูด หรือก๊อกสุญญากาศที่ว่าเนี่ย มาจากไส้กรองอากาศเริ่มตัน มาจาก เข็มและเสื้อเข็มสึกมาจาก ผ้าปั๊มหรือ ลิ้นตัดอากาศข้างคาบู อ่ามาจาก โช้ค ค้างโช้ครั่ว อ่าหลายๆจุดนะครับที่มันส่งผลให้น้ำมันหนา แม้กระทั่งหัวเทียนนะครับ หัวเทียนใส่ผิดเบอร์ อย่างเช่นโรงงานใส่มาเบอร์หกอย่างเงี้ย คุณไปใส่เบอร์เจ็ดนะครับทำให้หัวเทียนมันเย็นขึ้นเบอร์หนึ่งการเผาไหม้มันก็จะ drop ลงนะครับเผาไหม้ drop ลงแล้วก็ ถ้าทุกอย่างอยู่ในค่ามาตรฐานจริง ปกติจริง ก็จะเหลือกำลังอัดนะครับ ถ้ากำลังอัดน้อยแรงอัดน้อยมันก็ระเบิด ได้ไม่แรงระเบิดได้ไม่แรงน้ำมันที่เข้ามา เยอะมันก็เผาได้ไม่หมดก็หัวเทียนดำอีก เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะสมัครสมาชิกนะครับเป็น Super Thanks ให้ค่าน้ำค่ากาแฟก็ยินดีนะครับ สวัสดีครับ